Oh. Oh my God, here, yeah, please come, yeah. Oh, here, here. Oh, oh, my boss come here. Oh, my boss is my boss, yeah. คุณเหมียว my boss, yeah. You know, I have boss. Yeah, I'm boss. I'm C E O, but this is super C E O. คุณเหมียว yeah. คุณเหมียว today coming here to shopping brand name, yeah. Okay, go here. This way, please. Okay. Oh, this shop, ah, Pauline Porter. Pauline Porter. Pauline Porter, yeah, okay. Please come, yeah. Oh my God, we arrived. Oh, look at that. Brand name.
Denim Day.
Oh, คุณออน
Hi girl.
Hi, oh, คุณออน
Oh my god.
คุณออน yeah, okay.
<laughs>
I am to introduce my boss.
Okay. Oh my god.
He is billionaire.
Oh, you're so handsome.
Yeah, from Dubai. You know Dubai? Oh, what kind of bag that matching with him, my boss?
Okay, every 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 each item.
Which, yeah?
Okay, this one เหมาะมากเลยอะค่ะ
Oh, okay.
You wanna try like this?
Oh, hold, hold.
Oh my god.
Oh, so good.
เท่มากเล ย
Uh, turn around, turn around. You know, look ขาง turn.
<laughs>
หมุน is a หมุน Okay, turn.
โพสค่ะโพส
Okay, girl, girls.
โพสยังไงคะ โพสอย่างนี้ค่ะ
Oh, here, here. What, what? One, three, two, one. Oh my God.
ข้าง
My God.
ข้าง ข้าง
Oh,
ข้างนู้นค่ะข้างนู้นจิกอย่างนี้ค่ะ
oh,
โอเค
oh. โอ้ท่าอะไรวะเนี่ย
Oh my god.
พ่อดูคลิปนี้พ่อจะด่าไว้เนี่ย
<laughs>
Oh, can can try more more change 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 change.
More, yes.
Oh, Christian Dior, that one.
Oh yes.
Christian Dior.
You can try.
Oh, can Christian Dior.
Okay.
How oh oh
โพสยังไงคะโพสยังไงคะ
oh
เท่มาก เลยค่ะ
oh my God.
Oh my gosh.
<laughs> Okay, just one more.
โอ
The, the expensive one, you know?
้ อันนี้ อันนี้เหมาะมากเลยค่ะ
Expensive, yeah.
สมัยนี้เราต้องสะพายอะไรที่มันเรียบง่าย
Oh, oh, this is so wow. Ah.
เรียบ ง่ายค่ะธรรมชาติมากเลย
Oh my God. Oh, oh, this is a, a lot of pet หรือ
อันนี้มันเป็นสี basic ค่ะ natural color อันนี้สบาย
Basic. Oh,
มากค่ะ
here, come here.
ซื้อเลยไหมคะอันนี้
Oh, try, try. Oh my God.
โอเค
Oh, billionaire เหมียว yeah.
Oh my god
Okay. Buy ครับ boss buy. Can can he buy now?
โอเค
Okay, okay.
Cash or credit card? Oh my god กอยา
ไม่ไม่ไม่เอาตังค์ทอน
Thank you ไม่เอาตังค์ทอนเอาบัตรนี้ไปรูดได้เลยเหรอคะ
ไม่เอาตังค์ทอน
Thank you เศรษฐีจริงนะเนี่ย
Oh my God. Still buy. It's real, boss.
หนูลูกเอาไปรูดให้หน่อยจ้ะ
ให้ทิปคนละหมื่นนะ
ว้าว วันนี้ดีใจค่ะ ปิดร้านเลยลูกเขาให้ทิปคนละหมื่น
How how many girls here? One,
Four
two, three, four, oh, four,
five five five
five.
Yes
Oh, fifty thousand tip ว่ะโอ้
and คุณเจกี้ as well.
คุณเทกี้เอา six เอาคุณเทกี้ where where is คุณเทกี้
โอเค คุณเจกี้ คุณเจกี้
อ๋อคุณเทกี้อ๋อ
คุณเจกี้เขามาซื้อของเราแล้วเขาให้ทิปคนละหมื่นค่ะ โอเค
ฝาก take care my boss my boss from Dubai.
<laughs>
Okay, you can go back first. คุณเทกี้ take care. Oh, bye bye.
โอ้เฮ้ยเหมาะมากเลยอะค่ะ
โอ้คุณเทกี้ oh my God คุณเทกี้
โอ้เท่อะ
Oh girls oh
โอเค ใส่ถุงมือก่อนนะคะ
ใส่ถุงมือนะครับ
ขายของครับ
อันนี้คืออ๋อขายของ
วันนี้มาฝึกงานนะคะ โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่ารับหรือเปล่า
แล้วยังไงต่อ
น้องคะ อันนี้เท่าไหร่อะคะ
เออ อันนี้สี่แสนสองหมื่นสามพันครับ
มีแพงกว่านี้ไหมอะ
Oh my god
พี่มีงบสิบล้าน
โอ้สิบบ้าน
ใช้ภายในชั่วโมงเดียว
My car my car
<laughs> My your car สิบล้านไม่พอนะคะ
yeah Oh, just down.
งั้นซื้อซื้อสดสิบล้านเลยได้ไหม your car
โอ้ มาหาน้องออนอีกทีนะครับ คือเราเพิ่งเจอน้องออนไปเมื่อต้นปีเนาะ
เดือนเมษาหรือว่าเดือนอะไรอะคะกุมภา
คือไปถ่ายรถเธอเราเท่ ก็คือทักน้องไปเพราะว่าเคยดูน้องอยู่บ้างคร่าวๆ
ใช่
แต่ว่ายังไม่ได้แบบมีคลิปเยอะเนาะนั้นเนาะ
ใช่ ตอนนั้นก็ร้านก็คือแบบโล่งเลยอะพี่เบียร์ตอนนั้นอะแบบใหม่มาก
เออ
คือวันแรกพี่เบียร์เป็นคนมาเหยียบที่นี่
อ่าใช่ใช่ร้านร้านเปิดใหม่เลย
ใช่ ร้านร้านวันแรกพี่เบียร์เป็นคนมาเหยียบที่นี่คนแรก
วันแรก แล้วแล้วแล้วเป็นไง
ยังไม่เสร็จเลยตอนนั้นอะ
แล้วตอนนั้นก็แบบเหมือนว่าคุณเขาก็ไม่ค่อยขับรถเออ
ขับรถไปหลังจากนั้นในชนสองรอบ ไม่ได้ชนแบบว่าขูดอะค่ะ ขูดฟุตบาท
เหรอ
ใช่
แล้วทุกวันนี้ขับรถไหม
จะขับวันอาทิตย์
ขับมาอาทิตย์
ใช่ ไปเอมบ s ซีเมื่อวาน
นะฮะ
ก็คือขับไปแค่เอมบ s ซีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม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  แล้วก็เราเราก็มีคุยกันน้องน้องบอกว่าน้องกำลังทำ TikTok ทำอะไรนู่นนี่ก็คือทำเพิ่งเริ่มปะตอนนั้นน่ะ
คือจริงๆอ่ะทำคลิปอย่างที่พี่เบียร์เคยเห็นอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่าแนวให้ความรู้แนวแบบว่าคลิปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เบียร์เนาะอืมไม่ไม่ไม่ได้เชิงแบบสนุกมากเป็นเชิงแบบว่าเรายังหาตัวตนไม่เจออ่ะแต่รู้ว่ามันต้องทำคอนเทนต์อ่ะพี่เบียร์
เออ อ่าฮะ สนุกสนุกอืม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  อืม อืมอืมอืม
เออ แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บอะพี่สองเขาก็แบบคอย guideline เราเนาะว่าแบบว่าเออน้องน่าจะมา way ที่แบบว่า
ใช่
ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือเขาคือเขาแล้วเขาทำแล้วเขาเข้ามากอ่ะคือแบบว่าทำแล้วทำทำทำดีมากคือพี่ยังบอกยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยวันนั้นมีพี่เติ้งกับพี่ยศอยู่อ่ะบอกน้องออนมันพูดโคตรเก่งเลยว่ะ
ด้วยตัวน้องอะ เปลี่ยนไป <laughs> น้องออนเปลี่ยนไป
ไม่ไม่ไม่วันนั้นวันนั้นคือพูดเก่ง
อ๋อ
เออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำคงทำคลิปยังคุยอยู่เลยว่าแม่งแบบแมสแน่
เหรอเออจำได้ว่าพี่เบียร์เทคมาบอกว่าทำต่อไปนะน้องมาถูกทางเออ
ใช่ ใช่ อย่าหยุดนะมาถูกทางแล้วแล้วแบบอยู่ดีก็เป็นคลิปอันเนี้ยโผล่มาคลิปสไตล์เนี้ยแล้วบอกก่อนนะมันมีคนอ่ะเข้ามาคอมเมนต์ในในเวลาพี่ทำคลิปอ่ะ
เออ อืม
ว่าอุ๊ยอันเนี้ยเลียนแบบคุณออนแน่เลยบอกใช่ ใช่สิวะ
เขาทำกันเขาทำกันแบบเยอะมาก
ไม่ไม่ไม่พี่ดูของเราพี่อย่าเลียนแบบเลยเพราะว่าสนุกดีแต่ว่าเขาทำนะเขาดูแกรมนะของกูทำดูกรรมอะ
ไม่ล่าสุดไปสั่งซื้อสตาร์บัค
ใช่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 แล้วก็ทำไปเรื่อยพี่ก็พูดไปเรื่อยเพราะว่า
ดี
พี่ว่ามันเหมือนแบบมันก็ทำให้คนดูสนุกไม่เครียดดี
ใช่ค่ะ
แต่แต่น้องออนเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตอนนี้ตอนนี้มีถ่ายรีวิวด้วยปะ
มีมีค่ะวันนี้ก็เพิ่งไปถ่ายมาแล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปถ่ายอีกใช่
ก็มีงานเยอะละ
ไม่เยอะรับได้อีก
รับอีกไหมรับอีกปะ
<laughs> รับได้อีกค่ะรับได้อีกพรี
พี่จ้างได้ไหม
พรีเซนเตอร์ได้นะ
เป็นพรีเซนเตอร์นี่
พรีเซนเตอร์รีวิวอะไรอย่างงี้คือคือเรารู้สึกว่าเราเราชอบอาชีพนี้เลยอะพี่เบียร์รู้สึกว่าแบบเหมือนแต่ละครั้งอะมันจะมีความท้าทายไม่เหมือนกันคือเราอะเป็นคนที่แบบว่าอยากทำให้มันดีนึกออกปะแล้วแบบว่าแต่ละโจทย์อะมันก็ไม่เหมือนกัน
อาชีพนี้คือเรียกว่าอาชีพอะไร
อาชีพอินฟลูเอนเซอร์
Influencer yeah oh my god yeah
yeah อืม
แล้วคือคนก็นี่ตรงนี้น่าจะรู้จักน้องหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะเขาก็จะมา
แล้วตอนนี้คนคนไปคนทักได้หมดจำได้หมดแล้วเนาะ
จำได้มีต่างชาติก็ทักเรานะเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศคือแบบต่างทักทักทุกประเทศเลย
มีไหม ตอนนี้คือถ้าเกิดนอกจากคนไทยแล้วคนที่ตามเราเป็นคนชาติอะไร
ก็จะมีอเมริกาใช่ไหมแล้วก็มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามมีแบบเกาหลีมีแบบแขกอะไรเงี้ยแบบเยอะมากแบบ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
แบบมีแบบทั่ว
แล้วคนก็ไม่ทำตามมันเยอะเลยท่านี้
ใช่แล้วเราเห็นแล้วเรา happy มากเลยอะคนเขาทำตามเราแล้วเขาแบบตลกอะน่ารักอะ
ก็แต่ละคนก็ทำตามแบบตัวเองเนาะใช่ไหมของพี่ก็ทำอะไรมั่วซั่วหมดเลยก็ทำกับเมีย
เออ อืม ใช่ ออนเข้าใจนะวันนั้นอะไปเดินห้างกับพี่สองแล้วลองเป็นแบบว่าแต่งตัวธรรมดาอะไรเงี้ย
เออเออเออ
คนเดินห้างกับแฟนอะมันก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบว่า feel แบบชิลๆอะไรเงี้ยเดินผ่านร้านกีตาร์หันไปหาพี่สองแล้วไอ้
เออ
can I take or อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบสนุกอะเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาแบบนึกออกปะ
<laughs> มันก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนจินตนาการอันหนึ่งที่เราแบบทำแล้วมันสนุกเนาะใช่ไหม
อยู่ในโลกดิสนีย์โลกความสุขของตัวเองอะ
เออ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  ใช่ใช่ใช่แล้วอย่างนี้คือน้องตอนนี้ก็ทำร้านนี้ด้วย
ใช่ ทำร้านนี้ด้วย
อ่าม
ใช่ทำอันเนี้ยพี่เบียร์น้องทำเป็นเหมือนแบบ
ี
passion เฉยๆแบบพี่เบียร์มาซื้อพี่เบียร์มาฝากขายหรือแบบใครอะไรยังไงล่าสุดพี่กระแตก็มาอุดหนุน
อืม อืม
ใช่พี่กระแตก็มาอุดหนุนหลายๆคนก็แบบเหมือนเราก็ดูแลฝากขายให้หรือว่าบางคนอยากได้ของแล้วก็
อ่าฮะ
เอาไว้ให้
นี่ยังเปิดไม่ถึงปีนะประมาณปีไหมปีเนาะ
ปียัง ถ้าหน้าร้านนี้น่าจะ
ประมาณปีนึงพอดีเพราะพี่พี่พี่มาเกือบปีอ่ะ
ยัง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  ต้นปีหน้าปีหนึ่งพอดีพี่เบียร์
อันนี้ก็มีทุกยี่ห้อนะมี Hermes มี
โอเค ลองทำเป็น this one สิ นี่คลิปคลิปแจ้งเกิดคลิปแจ้งเกิด
อืม โอเค
เลิศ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 อย่างงี้นะ
อ่ะฮะ
เลิศเลิศแล้วก็ Can I take this one อย่างเงี้ยหันไปมองด้วยหันไปมองด้วย
อ่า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 
this one this one thank you อะไร
โอเค
one two three action
Oh, can I take this one for my wife?
<laughs> เออ
Oh no, this one for my first wife.
โอ้
This one for my second wife.
โอ้
This one for my third wife.
โอ้เท่เกิ
Oh, Playboy, yeah.
น
This is not Hermes, it's Hermes.
Herms
<laughs>
yeah Herms
วันนั้นไปถ่ายกับลูกบอกว่าคนฝรั่งเศสก็อ่านว่า Hermes เลยว่า
Hermes
อะไรไม่รู้อะ
เออ
แล้วพี่ก็พูดว่า
เขาไม่มีตัว H อ่ะ
มันอ่านว่าเหิมไงถ้าเกิดคนไม่อ่านไม่ไม่เป็นก็จะอ่านว่าเหิม
เออ เหิม
คนก็เลยชอบแล้วจริงอะไรยี่ห้ออะไรขายดีสุด
<laughs> หลักๆก็จะเป็นแบบ Chanel แล้วก็มี
อืมอืม
Hermes ค่ะใช่
ราคาแข็ง
ราคาราคาถ้าเราเป็น second hand มันจะราคาดีกว่าหรือบางทีเราก็มีของอะไรเงี้ย
อืม
ใช่อย่างวันเนี้ยที่พี่เบียร์ซื้ออ่ะก็ตัวเนี้ยมันก็แบบหาที่อื่นไม่ได้อ่ะ
อืม ไม่มี
ใช่
ไม่มี
ใช่มันค่อนข้าง rare ถ้าเราซื้อตอนนั้นไม่ทันแล้วอ่ะมันก็ไปอยู่กับคนอื่นแล้วเราก็แบบเหมือนมันโชคดีมาอยู่ในร้านเราถ้าเจอก็เอาเลยเหมือนพี่เบียร์ <laughs> ใช
อ่าฮะ สมบัติผลัดกันใช้ครับทุกคนนะค่รับก็จริงๆก็พวกแบรนด์เนมเนี่ยบางคนก็หาฟุ่มเฟือยแต่ว่ามันก็เป็นคือสมบัติเนาะเหมือนนาฬิกาเหมือนอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
Oh my god
It's a little bit you know
This is very expensive, yeah. It's matching with you.
No. Okay, thank you คุณเบียร์
Oh oh <laughs> ประมาณนั้นครับ
อย่าอวยนะคะ ถ้าอวยจะชอบมาก
คุณคุณออนน้องน้องเรียกพี่ออนหรือน้องออนหรือคุณออนก็แล้วแต่มีอะไรฝากถึงคนที่ทำคลิปอยู่บ้างที่แบบว่าทำแล้วไม่มีคนดูอะไรเงี้ยของเรานี่ดูแบบหลักล้านหลักสิบล้านละเชื่อว่าตอนแรกก็ไม่มีคนดูเท่านี้
ใช่พี่เบียร์
มันต้องมีวันที่เรายังไม่มีคนดูเนาะลองลองฝากบอกน้องๆที่เริ่มเริ่มทำเป็น TikToker หรือ Instagrammer
ถ้าคนที่เริ่มทำอ่ะออนคิดว่าเราต้องเข้าใจหลักธรรมชาติ everything คือ apply ได้กับทุกอย่างเลยไม่ว่าจะทำคลิปหรือทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตก็ตามอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าการเริ่มต้นอ่ะมันไม่ใช่เท่ากับสำเร็จไม่ไม่มีจริงมันไม่มีจริงจริงๆนะคือ
อืม อืม อืม
day one วันแรกเราไปเปิดร้านแล้วมันสำเร็จเลยไม่มีจริงอ่ามันต้องมีที่มาก่อนหน้านั้นแปลว่ามันต้อง fail ก่อน fail ก่อนทำคลิปเนี่ยเราต้องเข้าใจพอพอเราเข้าใจแบบเนี้ยพอคนดูแค่ร้อยสิบสิบคนสามร้อยคนเราก็จะ get แล้วว่ามันคือการเริ่มต้นเรามีหน้าที่เรียนรู้มันว่าโอเคมันผิดพลาดตรงไหนปุ๊บเราเติมเราเติมแต่เราต้องเป็นตัวของตัวเองด้วยนะอะไรเงี้ยต้องหาจุดของตัวเองเพราะเราจะรู้ว่าคนที่เขาติดตามเราอ่ะเขาก็จะดูความเป็นตัวเองของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
you know
แล้ว yeah I know yeah แล้วแรกๆเคยดูแบบทำแล้วคนดูน้อยมีไหม
TikTok เหรอคะ
แรกๆอะ
เอ่อแรกๆคนก็ดูน้อย
ประมาณเท่าไหร่หมื่น
ไม่ถึงหมื่นก็มีนะคะ
มีไหม
มีมีใช่
แล้วเราเคยแบบคิดว่าเราจะเลิกทำไหมหรือยังไม่เลิก
ไม่คิดค่ะเหมือนออนเข้าใจอยู่แล้วว่ามันต้องมี fail
แต่ว่าเราอะตั้งแต่วันแรกที่พี่เจอละเราเป็นคนอารมณ์ดีเราเป็นคนคิดบวก ใช่ไหม
เป็นคนอารมณ์ดี
ดูเป็นคนแบบเออชิวๆอะไรเงี้ย
ใช่
มาถึงก็พูดใส่กล้องใส่อะไรไปเลย
ไปเรื่อย
เออไปเรื่อย
<laughs> พูดได้เรื่อยๆถ้าวันค่ะ
เออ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 พี่ถามไปเลย อันหนึ่งที่มันเดิน
อยู่บนซุอยู่บน
เออ
ลู่วิ่งเหรอ
เออเคยพลาดปะ
เกือบแต่ว่าเราก็คือแบบไม่ได้กดให้มันวิ่งเร็วไง
อ๋อโอเค
อ่าก็คือเกือบประมาณใช้ความเร็วประมาณหนึ่ง
ใครคิดเราคิดหมดเลยฮะ
ก็จริงๆถ้าคลิปเล่นอ่ะส่วนใหญ่จะคิดร่วมกับเลขาด้วยอะไรเงี้ยมันจะ
อ่า
push energy ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะว่าแบบเฮ้ยทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิอะไรเงี้ยผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันอ่ะนึกออกมาเอ
โอเค เออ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 
อ
แล้วตอนนี้ก็เลยมีตัวละครก็เลยมีคุณคุณคุณแจ็คกี้ไหนละ
คือเจกี้คือเจกี้
ไปไหนละหายไปแล้ว
walk around คือเจกี้ชอบเดินเล่น
พวกเรา จริงๆจริงๆเขาเขาเขาอยู่แบบทุกวันปะ
<laughs> ไม่ไม่ทุกวันขนาดนั้นเพราะว่าเราก็
มาวันที่ถ่ายงาน
ใช่วันที่ถ่ายงานหรือเราต้องการใช้เขาอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋อโอเค อ๋อ
เรารู้สึกว่าบางทีเราให้เขามานั่งรอเฉยๆไง
อืมอืมอืม
อ่าให้เขารอที่บ้านดีกว่า
เขาเป็นบริการดหรือเป็นอะไร
คือจริงๆอ่ะเขาเป็นจริงๆ
เขาเขาดูท่าใช่เลยอะ เป็นจริงใช่ไหม
ใช่วันที่น้องจัดงานเซลล์อ่ะเปิดตัวหน้าร้านอ่ะหลังจากที่พี่เบียร์มาใช่ไหมคะก็จัดงานเซลล์แล้วมีมีการ์ดหลายคนน่าจะสี่คนได้อ่ะที่มาที่มา
ใช่ไหม เออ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  เออ อืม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  มาดูแลความเรียบร้อย
มาดูแลความเรียบร้อยเพราะเรามีลานตรงนี้ด้วยอะไรด้วยจัดงานเซลล์แล้วทีเนี้ยเราก็อยากทำคลิปแล้วคนเนี้ยอยู่หน้าประตูใกล้สุดเราก็เลยเอามาค่ะยังไม่รู้จักชื่อเลย
โอเค อืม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  อ๋อ ก็เลยยาวเลย
ยาวเลย
แล้วก็มีคุณน้อย
คุณน้อยคุณน้อยเป็นแม่บ้านพี่สองอยู่แล้ว
คุณน้อยขอขอเสียงทีดิ
คุณน้อยปกตินะ
คุณน้อยปกติไงวะคุณน้อย
คุณน้อย คุณน้อย
ไม่รู้ว่าตอนนี้คนดูอยากเจียลิ้นพี่หรืออยากเจียลิ้นน้องออนมากกว่า <laughs> ไม่ไม่แต่ว่าพี่ได้ได้แรงบันดาลใจจากน้องออนนะไปทำคลิปรีวิวบายกอะไรอย่างเงี้ย
คุณน้อย เออน้อง repost อยู่อ่ะ
นึกออกปะ ก็เข้าไปว่าเออใช่ใช่เขาเข้ามาดูด้วยดีใจมากเลย
ใช่ ใช่
หมดโอ้โหเจ้าของตัวจริงมาเข้ามารีวิว คือก็เลยแบบทำแล้วมันก็สนุกดีแต่ว่าถ้าทำอ่ะพี่เชื่อว่าคนน่าจะชอบอยากทำเยอะอยากเป็นแบบพี่ออนเยอะอ่ะตอนนี้มีคนทักอยากเป็นแบบพี่ออนอยากอะไรเงี้ยเยอะไหมื
เอา อ ม
น้อง
เขาบอกว่าอยากมีไม่ต้องมีแฟนอ่ะมีคล้ายๆคุณน้อยกับคุณเจกี้อะไรเงี้ย
ๆอืมอืมอืม
คนก็จะมาแซวว่าเราไม่ค่อยมีเพื่อนเรามีเพื่อนแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ แล้วจะมีตัวละครใหม่ๆไหมน่าจะมี
ก็ก็ไปเรื่อยๆ Family อะไรอย่างเงี้ยไปใช่จริงๆอ่ะเราเพื่อนเยอะแต่ว่าเราเราจะนัดเพื่อนมาถ่ายมันก็ไม่มีคอนเทนต์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีคอนเทนต์ทุกวันอ่ะพี่เบียร์
อ่า ใช่ใช่ ตัวเองขายได้อยู่แล้วไงไม่ใช่ไม่ใช่เออสวยสวยครับสวยสวยไม่ใช่แบบว่าเอาแต่แขกรับเชิญก็ก็ยากหน่อยถูกไหมยากหน่อยใช่
สวย สวยโอเค ใช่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 ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เรารู้สึกว่าตอนเราทำคลิปอะอย่างพี่เบียร์ทำรีวิวใบหยกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือตอนเราทำคลิปเราจะรู้ว่าตัวเราเองอะก็มีความสุข
อืม อืมอืม
เออมัน entertain มันมันหลอกสมองมัน
อืม
entertain เวอร์คนถ่ายก็มีความสุข มันแบบอือหือเดี๋ยวก็ขำ คนข้างๆเราก็ขำ คนเดินผ่านก็ขำ มันก็สร้างความสุขให้คนไปเรื่อย
แล้วติดบ้างมาติดแบบพูดจริงเป็นบ้างมาเป็นบ้างเนาะ
ๆ ไม่แต่ถ้าอยู่กับเพื่อนอะชอบแกล้ง
เป็นปะไม่เป็นเนาะ
สมมติเจอกันครั้งแรก
อ๋อ
Hi girl ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชาย Hi girl ไว้ก่อนเออ
<laughs> แล้วแล้วพี่คุยกับพี่หมอคุยปะอย่างเงี้ย
ไม่
เราเรียกอะไรพี่พี่หมอหรือพี่สอง
ถ้าอยู่สองคนแบบธรรมดาใช่ไหมคะหลายหลายหลายอัน
darling เช่นอะไรบ้างพี่จะกลับไปเรียกเมีย
ฮะ
อยากกลับไปเรียกเมียไงบ้างอะ
มีหลายอัน
เช่น
ด็อกเตอร์
โอ้ด็อกเตอร์เออด็อกด็อก
ด็อกด็อกเตอร์เอาไว้เรียกสาธารณะ
เรียกด็อกเตอร์นี่เท่เนาะด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์เออเท่เท่เขาใส่ชุดหมอแล้วเราเห็นเขาเหมือนหมออะเราก็เลยเรียกเขาว่าด็อกเตอร์แล้วก็มี
อืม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  อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มินิอะไรอย่างเงี้
อ่าน่ารักน่ารักโอเค
ย อืม
แต่แกน่ารักเนาะ
baby อะไรอย่างเงี้ย
แกเป็นคนน่ารักแกเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
เออใช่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 ยิ้มอย่างเดียว
ยิ้มอย่างเดียวเนาะ ใช่ยิ้ม พี่เห็นเขายิ้มอย่างเดียวอะ
ใช่ยิ้มอย่างเดียว
วันนั้นที่นิกกี้ไปถ่ายก็เห็นยิ้มอย่างเดียวเลย
ใช่
นี่เดี๋ยวจะหานิกกี้เขาจะหาน้องๆสาวๆไปทำหน้าอก
มาค่ะ
นะ
หน้าอกหรือจมูกก็ได้แคมเปญนี้เริ่มเลย
โอเคเดี๋ยวเราคุยนิกกี้นะครับลองหาดู
เฮ้ยเอ็นดูว่ะดีใจไหมคะที่จะได้คัดเลือกผู้หญิงที่จะมาทำ
ดีใจมาก ดีใจมากอันนี้คือเหตุผลจริง
หน้าอก แล้วเราจะคัดเลือกยังไงเราต้องดูยังไง
ดูดูดูด้วยตา <laughs> ดู
ดูยังไงเขาต้องทำไงเดินมารู้เลยเหรอ
ดูดูห้ามไม่ได้สิเออห้ามห้ามห้ามเขาเรียกว่าห้ามหื่นสิใช่ไหม
ไม่เราเราเป็นอาชีพ
อ๋ออาชีพโอเคโอเค
เป็นอาชีพ
แล้วได้ข่าวว่ากำลังจะแต่งงานเนาะคลิปนี้เขาออนก่อนแต่งงานอยู่แล้วแต่งงาน February
สิบห้ากุมภานะคะเรียนเชิญ
ครับผมไปครับไปครับแล้วในงานมันจะเป็นยังไงวะเนี่ยฟุ้งฟิ้งคนอยากเห็นมากแน่เลยพี่ว่า
เอาจริงๆคือดีไซน์ไม่เสร็จเลยแต่พอมีพอมีคอนเซปต์อยู่บ้างซึ่งคอนเซปต์ของเราอ่ะก็จะฟุ้งไปเรื่อย
<coughs> อืม อืม
เช่นแบบว่าอยากมีหงส์ตัวจริงอยู่ในงานเพราะเราไปเห็นรูปใน
อืม
Pinterest มันมีหงส์แล้วมันหงส์มันก็อยู่ในน้ำเรานึกว่าเป็นหงส์ตัวจริงเป็น mock up อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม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 
จริงๆก็เป็นไปไม่ได้ organize ก็บอกว่าแล้วต้องมีสระยังไงคะแล้วน้าหงส์เขาตกใจล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ ก็คือกำลังเตรียมงานอยู่
ใช่ยังไม่เสร็จสักอย่าง
โอเค แล้วจะมีน้องเลยไหม
พี่สองแผนว่าจะ
มีมีมี
มีเลย
สนุกเชื่อพี่เอ๊ะตอนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยยังน้อยอยู่เนี่ย
เฮ้ย ยี่สิบเจ็ดค่ะไปเก็บไข่มาแล้วพี่เบียร์
ยี่สิบเจ็ด รีบรีบมีดีจะได้แบบเหมือนพี่ไงโตเออเล่นด้วยกันครับก็วันนี้
เอาไปเล่นด้วยกันนะ สนุกอ่ะ
แวะมาหาน้องออนนะครับไม่กลัวน้องออนเยอะแล้วเพราะว่าดูนางจะงานเยอะมากนะครับพี่ก็จะไปประชุมต่อวันนี้เราหาเวลามาเจอกันได้นี่คือดีมากแล้วคือต้องบอกว่าน้องออนน่ารักมากนะเว้ยคือน้องออนตอนที่ช่องพี่ปิวอ่ะเขาทักมาเขาบอกมีอะไรให้หนูช่วยเปล่าด้วยเป็นคนที่
Oh my gosh
จิตใจดีไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับแล้วก็นั่นแหละโอเค
<laughs> เห็นไหมล่ะ โอเค
นะครับ
ลาไปด้วยกับว่า bye girl thank you คุณเจกี
ต้องงี้เหรอ Bye girls อย่างนี้เหรอ
อืมไม่ว่าจะอะไรอ่ะคือน้องก็ bye bye ไว้ก่อน
bye bye ไว้ก่อน bye bye เมื่อกี้ยืนถ่ายอยู่เนี่ยเห็นมัน bye bye คนแล้วไม่รู้เลย
<laughs> ใช่โอเค
แล้วเดี๋ยวไปเจองานงานแต่งงานนะครับ
เจอกัน
โอเคได้ครับ
Bye girl thank you คุณเบียร์
bye bye คุณเบียร์คุณเบียร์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 
Thank you คุณเบียร์
เบียร์
โอเค